ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing Sejjil หอกแห่งอิหร่านบนสนามรบตะวันออกกลาง บทนำ ตะวันออกกลางเป็นเวทีแห่งความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ การปะทะทางทหารและการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันขั้นสูงมาอย่างยาวนาน และในศูนย์กลางของหลักนิยมด้านขีปนาวุธของอิหร่านนั้น มีหนึ่งในระบบอาวุธที่ทรงพลังที่สุดคือ ขีปนาวุธ Sejjil Sejjil ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมภายในประเทศและความสามารถด้านยุทธศาสตร์ของอิหร่าน ออกแบบมาเพื่อเสริมศักยภาพในการยับยั้งและสร้างอำนาจทางยุทธศาสตร์ในระดับภูมิภาค Sejjil ได้กลายเป็นหนึ่งในขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ทรงอานุภาพที่สุดของสาธารณรัฐอิสลาม และในการเผชิญหน้ากับอิสราเอลที่ยืดเยื้อและซับซ้อนตลอดช่วงทศวรรษ สองพันยี่สิบ Sejjil และมีบทบาทที่เปลี่ยนเกมอย่างสิ้นเชิง ทำให้ระบบป้องกันขั้นสูงของอิสราเอล เช่น Iron Dome David's Sling และ เอ อาร์ อาร์ โอ ดับเบิลยู สาม เผชิญกับความท้าทายที่ไม่เคยมีมาก่อน บทความนี้จะกล่าวถึงประวัติการพัฒนา ความสามารถ เป้าหมายหลัก ผลลัพธ์ทางยุทธการและการทำลายขีดความสามารถของศัตรูในสงคราม โดยเน้นบทบาทของ Sejjil ในการเผชิญหน้าระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลอย่างละเอียดในระดับบทวิเคราะห์เชิงลึก ขีดขีดขีด บทที่ หนึ่ง จุดเริ่มต้นของ Sejjil การก้าวกระโดดแห่งอุตสาหกรรมขีปนาวุธของอิหร่าน หนึ่งจุดหนึ่ง จากเชื้อเพลิงเหลวสู่เชื้อเพลิงแข็ง ในช่วงแรกขององค์การพัฒนาขีปนาวุธอิหร่านอาศัยระบบที่ใช้เชื้อเพลิงเหลว เช่นซีรีส์ชาฮาบซึ่งมีข้อจำกัดในการเคลื่อนย้ายและการเตรียมยิง Sejjil เป็นตัวเปลี่ยนเกม Sejjil ลบหนึ่งเปิดตัวในปี สองพันแปด เป็นขีปนาวุธที่ใช้เชื้อเพลิงแข็งชนิดแรกของอิหร่าน การพัฒนา Sejjil ลบสองมาพร้อมพิสัยที่ไกลกว่าความแม่นยำสูงและความสามารถด้านความเร็วเหนือเสียงระดับแมคสิบสองขึ้นไป หนึ่งจุดสอง พัฒนาการทางเทคโนโลยี ระบบขับเคลื่อนเชื้อเพลิงแข็งแบบคอมโพสิตให้แรงขับสูงถึง เก้าสิบ ตัน ระบบแยกขั้นตอนหลายช่วงเพื่อเพิ่มความแม่นยำ หัวรบที่สามารถเดินทางด้วยความเร็วระดับไฮเปอร์โซนิก ระบบนำวิถีภายในแบบแม่นยำทำงานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มี จี พี เอส ขีดขีดขีด บทที่ สอง สมรรถนะของขีปนาวุธ Sejjil Sejjil เป็นอาวุธที่เปลี่ยนสมดุลด้านพลังอำนาจของภูมิภาค ด้วยความสามารถทางด้านความเร็ว พิสัยความแม่นยำ และความคล่องตัวในการยิง สองจุดหนึ่ง ความเร็วและระยะยิง ความเร็วสูงสุด ประมาณแมคสิบสองถึงสิบสี่ หนึ่งหมื่นห้าพันถึงหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร ชั่วโมง พิสัยยิงไกล สองพันห้าร้อยถึงสองพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร ครอบคลุมทั้งอิสราเอล ซาอุดีอาระเบีย ฐานทัพสหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลาง สองจุดสอง ความคล่องตัวและการเตรียมยิงเร็ว ใช้ระบบยิงจากรถยนต์เคลื่อนที่ เทล เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว สามารถยิงได้ภายในไม่กี่นาทีหลังจากเตรียมพร้อม สองจุดสาม ความหลากหลายของหัวรบ ชนิดหัวรบ ระเบิดแรงสูง ฮี หัวรบแม่เหล็กไฟฟ้า อี เอ็ม พี หัวรบย่อย ซับมูนิชั่น ต่อต้านบุคคลหรือสนามบิน น้ำหนักหัวรบ สูงสุด หนึ่งพัน กิโลกรัม สามารถติดหัวรบแบบเจาะเกราะได้ สองจุดสี่ ความแม่นยำสูง ความคลาดเคลื่อน ซี อี พี ต่ำกว่า หนึ่งร้อย เมตร มีระบบนำวิถีที่ใช้การจับภาพภูมิประเทศและกล้องนำทางในช่วงปลายการบิน ขีดขีดขีด บทที่ สาม เป้าหมายทางยุทธศาสตร์ Sejjil ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายสำคัญในอิสราเอลและพันธมิตรในภูมิภาค สามจุดหนึ่ง เป้าหมายในอิสราเอล โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เช่นโรงงานไดโมนา ฐานทัพอากาศเช่นเนวาติม เทลนอฟ ฮัสเซริม ระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอ อาร์ อาร์ โอ ดับเบิลยู สาม เดวิดสลิง ไอออนโดม ศูนย์ข่าวกรองเช่นมอสซาด ชินเบต โครงสร้างพื้นฐานการทหารและรัฐบาล เช่นรัฐสภา กระทรวงกลาโหม สามจุดสอง เป้าหมายอื่นในภูมิภาค ฐานทัพสหรัฐอเมริกาในกาตาร์ บาเรน คูเวต โรงกลั่นน้ำมันและท่อส่งในซาอุดิอาระเบีย เส้นทางเดินเรือสำคัญเช่นช่องแคบฮอร์มุสและบับอัลมันเดบ ขีดขีดขีด บทที่ สี่ ความสำเร็จและการใช้ในภาคสนาม แม้ว่าอิหร่านจะไม่ประกาศการใช้ Sejjil อย่างเป็นทางการในสงครามจริง แต่หลักฐานบ่งชี้ว่า Sejjil หรือรุ่นดัดแปลงถูกใช้งานจริงในการเผชิญหน้าครั้งสำคัญ สี่จุดหนึ่ง การทดสอบและการสาธิต สองพันแปด ถึง สองพันสิบเก้า ทดสอบการยิงมากกว่า สิบ ครั้ง สองพันสิบเก้า ในการฝึก Great Prophet สิบสี่ ได้สาธิตการใช้ Sejjil แบบเต็มรูปแบบ สองพันยี่สิบสาม ไอ อาร์ จี ซี ยิงจำลองโจมตีเป้าหมายแบบโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของอิสราเอล สี่จุดสอง การใช้งานจริงแบบไม่เปิดเผย เชื่อกันว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ อิหร่านได้ใช้ Sejjil ที่ปรับแต่งในการโจมตีเป้าหมายของอิสราเอลในซีเรีย เป้าหมายที่ถูกโจมตีได้แก่สถานีเรดาร์และคลังเก็บอาวุธ ขีดขีดขีด บทที่ ห้า บทบาทของ Sejjil ในสงครามอิหร่านอิสราเอล ห้าจุดหนึ่ง การเปลี่ยนสมดุลของสงคราม ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า สถานการณ์ทวีความรุนแรง รายงานข่าวกรองระบุว่า Sejjil สามารถหลบหลีก เอ อาร์ อาร์ โอ ดับเบิลยู สาม และ เดวิดสลิงได้สำเร็จ เป้าหมายในภาคใต้ของอิสราเอลถูกโจมตีโดยตรง ห้าจุดสอง การยับยั้งทางจิตวิทยาและยุทธศาสตร์ Sejjil ถูกจัดเก็บในฐานใต้ดินลึกเช่นในโครามาบาด แทบริส และเซมนาน เวลานำเข้าระบบเตือนภัยของอิสราเอลน้อยกว่า เก้าสิบ วินาที ทำให้ระบบป้องกันขีปนาวุธไม่สามารถตอบสนองทัน ขีดขีดขีด บทที่ หก ความเสียหายที่ก่อให้เกิดกับศัตรู หกจุดหนึ่ง การทำลายระบบป้องกันของอิสราเอล ด้วยความเร็วระดับไฮเปอร์โซนิก Sejjil สามารถทะลุชั้นป้องกันได้ หัวรบสามารถเจาะฐานใต้ดินและศูนย์บัญชาการนิวเคลียร์ได้ หกจุดสอง การทำลายโลจิสติกของสหรัฐอเมริกา สนามบินในบาเรนและกาตาร์อาจถูกโจมตี ระบบป้องกันปาทริออตถูกทำลายก่อนใช้งาน การขนส่งทางเรือในอ่าวเปอร์เซียถูกตัดขาด ขีดขีดขีด บทที่ เจ็ด ปฏิกิริยาโลกและแนวโน้มในอนาคต เจ็ดจุดหนึ่ง ปฏิกิริยานานาชาติ สหรัฐอเมริกาและนาโต พิจารณาอัปเกรดระบบ THAAD และ Aegis อิสราเอล เร่งพัฒนา ARROW C สำหรับป้องกันไฮเปอร์โซนิก จีนและรัสเซีย สนับสนุนอิหร่านทางการทูต เจ็ดจุดสอง การพัฒนาในอนาคต การพัฒนา Sejjil ลบสามด้วยพิสัยกว่า สามพันห้าร้อย กิโลเมตร เพิ่มขีดความสามารถในการยิงหัวรบหลายลูก มีฟ อาจใช้ติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ในอนาคต แม้อิหร่านปฏิเสธ ขีดขีดขีด บทสรุป Sejjil คือสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญทางเทคโนโลยีของอิหร่านในการเผชิญกับพลังอำนาจตะวันตก ด้วยความเร็วเหนือเสียง ความแม่นยำ ความสามารถในการหลบหลีกระบบป้องกัน และพิสัยที่ครอบคลุมทั้งภูมิภาค ทำให้ Sejjil กลายเป็นหนึ่งในอาวุธที่อันตรายที่สุดในตะวันออกกลาง ไม่ว่าจะในสนามรบจริงหรือในสมรภูมิทางจิตวิทยา Sejjil ได้ยกระดับตำแหน่งของอิหร่านขึ้นสู่ประเทศที่ไม่มีใครสามารถมองข้ามได้ในด้านขีปนาวุธ และตราบใดที่ความขัดแย้งกับอิสราเอลยังคงอยู่ Sejjil จะยังคงเป็นหัวหอกที่น่ากลัวที่สุดของอิหร่าน อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wing